สามเซนของเรา โอ้ทุกคนพอละ ป่าวิทย์นะเจ้าทุกคนป่าวิทย์เจ้าโอ้ทุกคนทุกคนพอละโอ้ ป่าเถอะทุกคน อ้าวพอละ โอ้ โอ้ โอ้โคตรป่าเลยนะเจ้าทุกคน ป่า สวัสดีเจ้าทุกคนวันนี้พบกับช่องเรือดำหำซิงนะเจ้าวันนี้เราอยู่กันตีอำเภอฝางเชียงใหม่นะเจ้า กับงานแพ ของทีมงานเรือดำหำซิงนะเจ้าทุกคน บัตรห้าร้อยบาทเจ้าเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเจ้า ว่าเราจะได้ป่าอย่างกันพ้องนอทุกคนตอนนี้ก็ลงมาเตรียมความพร้อมกันแล้วเจ้า รอสัญญาณเจ้ารอความพร้อมพร้อมกัน ก็วานได้เจ้าทุกคน โอ้ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเจ้าทุกคน
ขนาดนะ
เบ้แรกของเฮา
ไปกลางก็ได้ก็
สามเซนเปาไฟนะเจ้าทุกคนมันจะเป็นปลาปลาน้อยนะเจ้า
ครับวันนี้มาลุ้นกัน ไปหน่อยไปหน่อยนะไปเลยกลางมาเลย ไปกลางของน้อยมั่วขนาดนั้น
เริ่มกันแล้วนะเจ้าทุกคน โอ้ปลาสร้อยนะเจ้าทุกคนโอ้ สามเซนของเรา โอ้ทุกคนพอละ ป่าวิทย์นะเจ้าทุกคนป่าวิทย์เจ้าโอ้ทุกคนทุกคนพอละโอ้ ป่าเถอะทุกคน อ้าวพอละ โอ้ โอ้ โอ้โคตรป่าเลยนะเจ้าทุกคน ป่าเถอะ
เต็มแหเต็มแห
โอ้ เยอะทุกคนพอละพอละพอละ โอ้พอละพอละพอละ โอ้ยวิทย์ก็วิทย์แน่ ไว้เจ้าพื้นซองของเฮา
ต่อกันนะครับ
โอ้พอละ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  ดูดูทุกคนโอ้โห พอละ โอ้โห พื้นซองเฮาจาก ความตอนนะเจ้า โอ้โห
เก็บต่อเต็มแหเลย
มาดูเซียนต้อนะเจ้า โยทุกคน
พวกคนนี้กัน มันใส่ต่อไม้กันนะครับ
พื้นสองของเราทุกคน เจ้าบอเปล่า ปกโคนะเจ้าทุกคน เดี๋ยวปลาเหรอ อู้ปลาเหรอปลาเหรอปลาเหรอ ปะโถ จำนะเจ้าโอ้โห ดู ดูเขาปลานะเจ้า โอ้ดูดูทุกคน เขาปลาเหรอ โอ้ยดูแต่ละคนนะเจ้า โดนอ่ะ ปะโถ ปะโถ ปลาเข้าจำนะเจ้า โอ้โห <laughs>
อันนี้เป็นต่อดูฝ่าย โดนฝ่ายเดี๋ยวพวกคนกึ่งก็ได้ต่อ พวกมันเลย มันถือแรงพวกถือท้อง
นี่ผืนสองนะเจ้าทุกคน
พวกโตกัน
ยังไม่ใช่ผืนแรกด้วยนะเจ้าโอ้
เดี๋ยวพวกอดมากเลยเนี่ย จำกันไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง ต้องดึง
มาเจ้าปะเจอต่อแล้วนะเจ้าจะปกต่อเจ้าทุกคน นี่เจ้า ปกต่อไว้
ไม่เบื่อกันตี ต่อฝ่ายยาวกันเนี่ย
อ่ะ
อ่ะนี่มันรู้ฝืน แลกกันนะครับเดี๋ยววางไป
เต็มแหไหมเนี่ยขายเหรอ
ขายอยู่
นี่ก่อน
ทุกขอแวกเต็ม
มาเจ้าทุกคนมารุ่นพื้นที่กันเจ้า ใกล้จะเอาขึ้นแล้ว
โอ้แอนเขาแล้ว
โอ้ยอยากถ่ายอยากถ่ายจำ มาเจ้าทุกคน
มีเข้าเยอะก็มี มาลุ้นนะครับมีไหมหนึ่ง สอง นี่ครับโอ้
โอ้ยทุกคน
เอาครับ ผืนเลขนะครับ
สามสีของเขาเนอะเจ้า
โอ้ดู
อือหือ
ปลาใส่งามขนาดดู ไปล้างเลย
นี่นะเจ้าโอ้พื้นแรกของเขา
สามสิบนะครับมาครับ
ป่างามขนาดเจ้าทุกคน ไปกันต่อเจ้า ไปกันต่อเลยเจ้า นี่ สวยงามสวยงามทำพื้นบ่ อือหือ
คนเยอะเยอะเลยกูปีเนาะ
อืม มันตึงๆจะได้มีแหงจัก ไปกันต่อทุกคน นี่ สามเซนโปรไฟล์ของเรา โถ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 
ยังมันเลยก็จำเลย
หมวนขนาดนั้นเจ้า <laughs> ตั้งจำตั้งแห่เจ้างานนี่
จำกับเขา
หมวนกันขนาดเจ้า
ใจกันทุกคน
โอ้โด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  มารุ่นแหมพื้นนะเจ้าทุกคน พื้นนี้จะมีจะมีเยอะก็เข้าเยอะก็
ได้กันทุกคนคนหน้า
อืม
โคตรเยอะเลยโจ้
เกือบจะไม่มาแล้ว
อันนี้
จำวันผิด วันนี้จะมีตั๋วก็โอ้ฮัลโหลฟาวิท ทุกคนทุกคน
ใจเย็นๆนะครับเอาใสู่สักคน
ด
ดูครับตัวนี้เต็มแม่ <laughs> เอาครับลุ้นกันครับ โอ้น้อยเดียว ต้องไปเยอะครับเขาน้อยเดียว
เข้าหน้าเดียวกะ
นะครับ หนึ่ง <laughs> มาครับมาดูครับเขาน้อยเดียวก็ได้
โอ้ยทุกคนพอแล้ว เนี่ยนะ <laughs> มาละมาละมาละ
โอ้ปลาไหนก็มาครับ ปลาไหนทองก็มาแล้ว
โอ้ปันในสวยๆงามๆเจ้า ตอนนี้ใส่งามมาแล้วเจ้าโอ้ทุกคน
โอ้ปลาไหนก็
ว้าว
บัตรห้าร้อยบาท
เยอะ มารุ่นผืนนี้กันแหมเจ้าทุกคน โอ้เราจำกัน
จำเข้าตลอดเลย
จำก็เป็นดีไทยจำก็ไทยจำก็เข้าดีขนาด ดู ปูหลังเลยเรา
โอ้โหปลาดุก
โอ้
เอาซักเกอร์มาแล้ว
ซักเกอร์ ซักเกอร์ มารุ่นผืนนี้กันเจ้า ผืนนี้ของเรา จะเป็นยังไง จำเซนเปาฝ้ายของเรา
อีสามเซนโปรไฟล์ทำงานอย่างเดียว <laughs> พูดยังไงไหววะ
งานนี้เป็นแห่ทีนะเจ้าทุกคน
แห่ใหญ่ไปเดี๋ยวมาเลยนะ มาครับ มาลุ้นพวกนี้กันหนึ่ง สอง สาม สี่ ปลานิ่นตัวใหญ่ขนาดนั้นเนาะ
ไฟสวยๆงามๆเลยเจ้า โอ้โหหน้าบ้านฉันเองเด้อ
โคตรแหกันนะครับ <laughs> โคตรแหกันนะครับ
กี่ผืนนี่ เดี๋ยวมาดู skill การปลดแหของหัวหน้าเผ่าเรา
ซ็อกเกอร์ก็มาครับ
ก่อยๆก่อยๆก่อยๆอย่าแรงอย่าแรงอย่ารุนแรง
ไม่ดีทำให้ไวกว่า
<laughs> ทำให้ดีทำให้ไวนะเจ้า เราจะได้ไปต่อเร็วๆ <laughs> โอ้ยทุกคน โอ้ยพอป่าแล้วทุกคน โอ้ยป่า เป็นตาลสะออนคักปลากดก็มีนะเจ้า ดูปลากด หอย ปลาไหนนะเจ้าปลานิลด้วย ป่าธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะเจ้าทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อเจ้า
ปลาแม่น้ำครับไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับ
ไปพื้นต่อไป อืม ยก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  <laughs> ปาวิท มาดูพื้นนี้กันนะเจ้า มาลุ้นคืนนี้กัน
จะมีตัวไหม มีอยู่นะครับ
มาแล้วเจ้า
หนึ่งสอง
มาละมาละมาละ อือหือเต็มเป้าเต็มเป้านะเจ้า ปลานิลก็มี ปลานิลกิ๊ดติดกับกูกำหนึ่งปลานิลอะ มาเจ้าใส่แหก่อนทุกคน เป้านะเจ้าเป้าของเขานะเจ้าเป้าลึกนะเจ้า มาลุ้นกันแหมเจ้าทุกคน นี่ <laughs>
เก่งต้องคนด้วย เดี๋ยวโป๊ะเตะหลังแตก นี่ปลาหลายเลยปล่อยปลาเนาะ
กล้วยเต็งแหกะ กล้วยเต็งแหยะ ฮะ
ก็ได้เต็มรังโฟมล่ะ
รุ่นกันเจ้า มันหูเรื่องก็เต็งแห
ช่วยกินเสื้อเลย มีกันกันมือไหม ปุ๊บเบียร์มา <laughs> เกือบเบียร์ดึงขึ้นปากเขาไหล
อ่า
ใจว่าดำเบียร์ใส่โอ้โหแบบเหี่ยที่กัด นี่ดู
ได้อยู่นะเจ้าทุกคน ไม่มีพลาด มาลุ้นพันนี้กันนะเจ้าทุกคน ยัง <laughs> ยัง ปลายังเจ้าปลายัง <laughs> ปลาสร้อยดึงมือว่ะ สร้อยดึงมือเกือบตก
เข้าไปปลุกต้องบอเฮาก่อน
เกือบตกไปเลย
ดึงจะตกแปะละ
มาตัวแรกมาแล้ว นี่ บิดขึ้นเลยนะเจ้าโหโอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคนตะเพียน
โอ้โห
หืม นี่ครับโอ้
เงี้ยก่อนนะครับ กินก่อนปวดเฮียก่อนครับ
ไปกันต่อทุกคน นี่ สวยงาม สามเซนเปาไฟของเรา
ต้องสั่งนะครับ
ไม่ต้องสั่งนะคะทุกคนทำไม่ทันค่ะ
ปลาใหญ่ปะ ปลาใหญ่เข้าแหไป
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาเจ้าทุกคน
โอ้น้องโดนหลังแหพอดีกะ ต่อเนอะ ลูกไก่แหไอ้วางหน่อย
ปลาอะไร
โอ้ปลาใหญ่ ปลาซิกใหญ่ อู้ ปลาซิกใหญ่ครับ ปลากระสูบ มาครับเยี่ยม
โอ้
ปลาลาบเอ้ย
ปลาลาบปลาลาบเจ้า
ปลากระสูบ กระสูบใหญ่ครับ อาบน้ำเสร็จแล้ว
ไอ้
ปลาซิกใหญ่ครับ นี่นะไปข้างในนู่น
มาเตอขยะแอนก่อนขยะแอน ปลาอะไร <laughs> ปุ๊ดแล่ปุ๊ดแล่
จับนี่เขาจะไม่พูดแล้ว ตรงนี้กันมีไหมรอบนี้ มีอยู่มีเยอะนิ่ม
ปลานิลอีกแล้ว
ตัวอยู่นะครับ โอ้ปรากฏ ปนิน กันน้องห่างกันนะนะ โดนปลายคอน เจ้ากำแหลกใส่ห้าเซนโดขนาดนอกก็เถอะ เจ้าบ่แห่ไม้จ้ามา
ไม่นะครับ
เต็มแห เปิดยังได้ป๋าแต่ห้าจับพอดีนะ พอรักขนาดนี้ เจ้ามาซื้อปลา
ฮะ
เจ้ามาซื้อปลากัน หนึ่งสองสามไหลไปโอ้ปไหนปไหนมาไหนมาลูก
โอ้ไปยังไป
นี่ตัวสองครับ
ปลาไหนเจ้า
ไหน
ปรากฏว่า
ปรากฏปลาในครับ ธรรมชาติ ในครับปลาใน สองตัวละ ดำน้ำดูก่อน
อะยัง จีป่าวะเจ้าจะดำน้ำให้หมด
พี่มันกับ
อะไร ยังนะ ว้าวปลาหลิม ปลาหลิม
ตายกำเฮเลย ไหนอยู่
แดดออกแล้ว
หลายแล้วกัน
อะไรกัน
หลายอยู่ หลายตัวเลย ได้ไหมครับ พอได้อยู่นะ
พอได้อยู่
เนี่ยเทปเราเนี่ยได้ขึ้นแล้วค่ะ เราก็จะขึ้นกลับบ้านกันแล้วนะครับ ได้หอมปากหอมคอก็จะกลับเชียงรายแล้วนะครับ ให้คนเชียงใหม่เอาเต็มที่ครับ ให้จะครับแล้วนะครับเชียงใหม่เอาเต็มที่เลยครับนี่ มาครับหนึ่งตัวขึ้นมาลูก สองตัว สามตัว ตัวไหม ว่าจะพลิกแล้วนะ ว่าจะพลิกแล้วฮะโอ้ โอ้ จะได้พลิก
ไม่ได้ปิ้งว่า
ว่าจะพลิกบ้านแล้วเหรอเนาะ เจ้าดองนี่จะพลิกแล้วติดอยู่หรอ
สกิลการแกะปลา
ทำดีทำไม่ไหว ถ้าว่าจะพลิกบ้านแล้วนะดองนี่นะติดอยู่นี่
ว่าจะปิกบ้านว่าเจ้า ไม่ได้ปิกอะ <laughs> ป่า ป่าติดอยู่
โอ้โห เห็นกัน
นับเลยนับเลย
ขาดไปใส่
ปลานิ้นกับตัวจัดใหญ่จัดงามนี่
นี่ได้สามตัววันนี้ แต่มีไม่ปลอม
ของกินไปเลยไปช่วยกินนี่
มันช่วยนักกว่าตายเนาะ
กินหมดตันนะ ปลาใหญ่ขึ้นก่อนดีกว่า ใส่ใหญ่คนนี้งามนะ
กูได้อยู่ฮะ
กดได้อยู่
กูได้สามตัว
กดมุนเหลี่ยหลายผมกดอ่ะ สามตัว
ใส่งามอยู่นะ
อืมแต่มองงามนะเกาก็ได้อยู่ไปเขาเหลี่ยหลาย
โคตรอ่ะ ใส่ห้าเซนอ่ะ
เปิดเอาโคตัวนี้
ปลาสร้อยนี่ไซส์งามนะ
ปลากดก็เอามาป้อป่ามันนะเหียสัว ปลากดอ่ะแยกออกมาจากปลาสร้อยเลย
ดูแถวเขา ตรงเข้าเตาไฟไง
จุ่งไว้นั่นเหม็นตัว
เก็บเห็ดเก็บเห็ดร้อยแล้ว
ได้เหรอ
ไปนะ
ปล่อยเลย ไปเลย
ได้หนึ่งตะกร้า ล่ำจังแน่นอน
ตะกร้าครับ
โอ้ยทั้งหมดนี้เท่าไหร่เนี่ย
หมดนี่หนึ่ง
สองปันครับ ตั้งหมดนี่สองปันครับ เหมาไหมครับเนี่ย
สองพันเอาเบิดเลย
นี่นะเจ้าผลงานของเรา
ตกว่างดอกมุ่นที่มึงเลยหาปลาเนี่ย